กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วย และวันนี้ผมมาทำ 12 ชั่วโมงใน Blox Fruits EP 2 คลิปนี้เป็นการฟาร์มอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็ไปสุ่มผลไม่หวังอะไรแต่กลับได้ ไม่ spoil ลัดไปดูคลิปกันเลย ขั้นแรกมาก็ใส่โค้ด ใช่ ก็ใส่โค้ดคูณ2มันจะได้ฟาร์มไวๆโอเค มา ผมลืมไปผมไปสุ่มโบนมานะ ก็ขอบคุณ FC คนหนึ่งที่บอกผมนะว่าโบนสามารถไปสุ่มตัวเกาะกลางได้ ตอนนั้นผมไม่ได้ไปสุ่มตอนโบนนะ ก็เน็ตผมหลุดอะตอนนั้นอะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่เน็ตหลุดไฟล์หลุด ใช่ มาตีบอสกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็สามารถรับ quest บอสได้แล้ว ว้าว ท่านี้ยังไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง บอกเลยท่าชาโดว์มันเท่นะทุกคน บอกเลย คลิปนี้ผมมีเป้าหมายอยู่ เวลประมาณ 2,000 นะทุกคน ทำไมผมต้องเวล เอ้ย ไม่ใช่ 2,000 ดิ 200 2,000 นี่บอกเลยผมกับเวลตันแล้วนะ ไม่ทำไมผม 200 ผมไปดู 24 ชั่วโมง ส่วนมากเขาจะไป 200 ฮะ ผม 12 ชั่วโมงก็ 2 EP เท่ากับ 200 ไง อุ้ย อุ้ยเกือบตาย <coughs> แต่มันจะสแลป เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว โอเค ผมอาจจะภาพแปลกๆหน่อยนะทุกคน ก็เพิ่งไปดูนารูโตะมา นารูโตะสักพักก็ตาย แฮะ ทุกคนอาจจะว่าผมอีกสิ แต่คราวนี้ผมไม่เล่นมุกเดิมแล้ว แต่ผมน่ะ ชนะอะครับ นี่ไง บอกแล้วไม่เคยโม้ แวะมาสุ่มผลสักหน่อย โอเค มา ผมชอบจริงๆเลย เหตุการณ์เหนือธรรมชาติเนี่ย แล้วออกไปได้เลยนะ โอเค มาสุ่มผลนี่เลย ชึบ ชึบ แม่เน็ตค้างตลอดเลย ผมนี่เกลียดในตัวเองจริงๆ โอเค มาได้แล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ my gosh holy shit อีกแล้วพอจาโดผมก็มันโหดแล้วนะ เอาดอชมาอีก ผมรู้สึกว่า ผมนึกถึงคำคำหนึ่งของบูรุโตะแคปหน้าจอโอเค ติดลิขสิทธิ์ไม่ผมไม่พูด โอ้มึงใหม่นี่มันร้ายจริงๆ เดี๋ยวพูดไปแล้วดีกว่า ผมปุ่มตึกตาเพื่อนที่เลขทีเล็กซี่โหดมากๆ ใช้ผลระดับ legendary เป็นในนั่นนะ ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ผลมูจิระดับ legendary โอ้โหบอกพูดอย่างนี้ก็ต้อง legendary ไปกันหนึ่งอะนะครับ รอเพื่อนผมมาแบบ โอเค ตอนนี้เพื่อนเอาต่อยก็มาดิครับ ผมเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นพ่อหนุ่ม ผมจึงยื่นเสนอผลดอยให้เขาในราคา3 ล้านล้านเบลีเขาบอก shut up ผมจึงปาดน้ำตาซึมๆแล้วให้เขาไป กดดับ เพื่อนบอกว่าได้แล้ว แต่ผลดอยยังอยู่ในมือผมอยู่เลย ตอนนี้เพื่อนผมก็บอกว่าไปแล้วไปแล้วตัวทวง อะไรวะ เขาจึงไปเช็คว่าผลอะไรขายสักหน่อย ผมลืมบอกไปพรุ่งนี้ผมจะลง All Star นะพรุ่งนี้จะเป็นการรีวิว All Star นะครับก็ถ้าใครอยากดู All Star พรุ่งนี้ก็เตรียมรอพรุ่งนี้เลยผมจะรีวิวตัวละครใน All Star โอ้ เฮ้ย ผล พาวอ่ะขายผมก็อยากใช้ผลพาวอยู่นะ มันเป็นผลในฝันผมอะโอเคมาเกาะมารินฟอร์ดผมจำได้ลิกๆเข้ามาครูก็ ไปดูช่องอื่นมามันมีคนขายผ้าคลุมดำตรงนี้ในราคา50,000นั่นไงเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้ผมมีเงินอยู่200,000ก็บ้านรวยแล้วครับจึงจะไปซื้อ ลูกแก้วบอกว่าจะขายผ้าคลุมดำในราคา100,000 Robux ลุงก็บอกหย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 อก50,000ก็พอ50,000เงินนะ ผมจึงกดซื้อโดยไม่ลังเล ว่าแต่ลุงแกก็หน้าเหมือนเอเลนนะเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอเคมา เสก50,000 วู้มันดูเหมาะกับผลชาโดมาก็ผมดำๆอ่ะ ก็เอฟเฟกต์ดำผ้าคลุมดำใส่ชุดสีดำฮาคิสีดำโคตรเท่เลยครับ ยอมรับจริงๆมาอย่างแรกก็มารับ quest ที่เกาะฐานเรือ ก็ quest แรก เชฟวาเดนเชฟวาเดนอะไร โอเค เราไปฟาร์มกันดีกว่า ผมเพิ่งสังเกตว่าผมยังไม่มีปืนสักกระบอกเลยนี่หว่า ผมได้ซื้อ cannon โอเคอ่ะเอาไหนอะ โอเค ว่าโดนหลอกขายจริงๆแล้วล่ะ ผมไปฟาร์มต่อแล้ว <sighs> จบแล้ว เรียบร้อยตอนนี้ก็ unlock skill 2เรียบร้อยแล้วชื่อว่า ชา ชันเนส โอเคอัดหน้าอ่านถูก มา ชืบ อะไรนะ เดี๋ยวนะ มันเป็นการปลาขังคาวมันก็ปลาคุณนายเลยเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ Blox Fruits ละนี่มันเดี๋ยวรู้ดู ปลาคุณนาย ใช่ผมว่าไม่ใช่ Blox Fruits เหมือนกัน ตอนนี้มันก็ชักกระแดกแดกแดก แล้วก็ฆ่าทิ้ง ตอนนี้ผมก็สามารถรับ quest บอสได้แล้วนะ โอเคเราไปรับ quest บอสกันดีกว่า รับ quest วันนี้คนที่สอง White S Mellow ใช่ครับ นั่นแหละ White S Mellow เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะครับ เบาคู่ไหนอ้าวเบาคู่ไหนมาวะ เสียงอาจจะเบาๆช่วงหนึ่งนะทุกคนก็ ผู้ฟังผมมันกากอะ นี่ skill บินไม่เคยทำให้ผิดหวังสักครั้งเลย แล้ว skill ปาคุณไนเท่โคตรเท่เลยครับ ผมยอมรับผลชาโดมันเท่นะ อ้าวผมว่าอู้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 เจ็บเจ็บนี่ไงตายซะไปถึงผมเหรอ มันไม่ได้กินผมหรอกผมมาชนะแต่ตอนนี้ก็สามารถย้ายไปเกาะต่อไปได้แล้วเย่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  รับ quest เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมนะกล่องหนักสีฟ้า รับ quest เสร็จไม่รีรอไปเก็บก่อนดีครับ คนแย่นี่เอาเรื่องเลยไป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  นี่เก็บกล่องด้วย เก็บไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือไม่ใช่แล้วใช้กระเป๋าด้วยถ้าตายนี่ว้าวุ่นมาเลย แล้วก็ลงไปเลย ผมลืมบอกผมใส่โค้ดคูณ2เพิ่มนะครับแล้วก็ตาย เฮ้ย ใครนั่นนะ เหมือนก็อตเอเนลเลย โยชิอ่ะชื่อเขา อะไรยังไม่ว่าไอ้กระจอก <laughs> อย่าด่าผมกระจอกจริงๆแล้วไม่ใช่ ผมขอโทษครับ มา ตอนนี้ก็รับ quest ที่2ได้แล้วในการให้เราจัดการ Dark Master โอ้ยผมได้ยินเขาว่า Master นี่ผมกระตือรือร้นรีบพยายามจะหามันทันทีแต่ไม่ต้องหาได้ไกลเพราะมันอยู่ด้านล่าง ชั้นเกาะผมอยู่แล้ว กระโดดไปพร้อมต่อสู้ กำหมัด อยากต่อยหน้าจอ <coughs> ขอโทษครับ แล้วก็ลากแล้วก็ตาย <sighs> แล้วก็ซอเกิด ตอนแรกก็ลังเลว่าจะไปตีซอหรือเปล่าผมนึกขึ้นได้ตาย ใช่ผมตาย ผมก็ได้ว่าไม่เอาดีกว่าเก็บคนสองไว้ฟ้าไม่หมดก่อนแล้วค่อยไปหาซอ แล้วก็ตายแล้วก็ไม่เกิดแล้วก็เกิด โอ้ยคือแบบผลชาโดเนี่ย ก็ไม่เหมาะกับมึงเหมือนก็ผลแสงน่าจะเหมาะสุดละ ยังไงอะถ้าผมไม่กินก็น่าเสียดายอยู่นะ ก็ผลชาโดใช่ปะ คนใช้นั่นเป็นกิโกโมเหลียนะฮะ กิโกโมเหลียสี่ ผมนี่อยากได้ผลโลเกียมาใช้ให้เร็วจังเลย ภาคนี้อาจจะภาพไม่ค่อยมัน หรือมันไม่รู้เหมือนกัน เสียงเบาเสียงดังแล้วแต่ผม ก็เรื่องของผมอะทำไมอะทำเถอะ มาเสร็จ quest สักที reset อัพ stat อัพอะไรดี คราวนี้อัพ mana แล้วกันจะได้ซอยไว ผมหมายถึงซอยขาวิ่งนะครับคิดอะไรกันอะ โอเค แล้วก็ช่วงนี้ผมจะไม่ตัดนะเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไป ก็ผมอยากให้มัน10 นาทีขึ้นอะ ช่วงนี้บางช่วง ก็จะตัดน้อยตัดเยอะบางช่วงนะ คลิปนี้น่าจะมีความยาวประมาณ20กว่าๆนะ จะบอกว่าผมจะบางทีผมจะไปตัดบางช่วงเพราะว่า ช่วงหลังๆที่ผมใกล้เวลขึ้น ผมลืม spoil ไปเลยวันนี้ผมจะขึ้นเวล200ผม spoil ไปแล้วนี่หว่าใช่ใกล้ๆเวล200ผมจะ ช้าๆนะทุกคนก็ไปอย่างช้าๆนะ ผมจะให้ดูการฟาร์มผมว่าฟาร์มจริงหรือเปล่า ซึ่งท่านี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ตาย ไม่เสีย quest นี่หว่า ตอนนี้ต้องคนเห็นไหมครับคุณสาวผมเหลือ3 นาทีแล้ว <sighs> เสียดายจังเลย เกม Blox Fruits นี่ต้องใช้เวลาฟาร์มมากนะทุกคน โอเคอย่างนี้โอ้ยพี่ไม่12ชั่วโมงจริงว่ะเอ๊ทุกคนคูณ2ตัวนี้ผมใช้หมดยังนะ ไม่รู้ทุกคน บางที bone ผมก็หายบางที bone ผมก็เพิ่มเพราะผมไปส่ง bone ไปคูณ2ผมก็รู้แล้วว่าไอ้ปืนใหญ่ผมอยู่ไหนอยู่ในกางเกง มันถึงตรง เอวครับคิดอะไรกัน ใช่จะมาติดกางเกงอะทำไมอะ แล้วผมจะเสียเลือกหลักทำไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวแต่เรื่องนั้นไปมาฟาร์มต่อกันดีกว่า แล้วก็ ชึบมานาหมด มานะ เกือบตาย มาดึงผมอีกแล้วเหรอน้องมอนนะครับก็เก่งเกิน บอกเลยว่า ผมมี Discord แล้วนะก็แล้วคนที่อยากมาช่วยผมเล่น Blox Fruits ช่วยผมฟาร์มอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็น All Star ไม่ว่าจะเป็น Minecraft ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรผมก็รับเล่นหมดนะทุกคนก็ สามารถ เล่นได้ทั้งใต้คอมเมนต์และใต้ description นะครับ หมดการ spoil ของมาฟาร์มกันต่อ ช่วงนี้ผมจะตัดน้อยๆหน่อยนะก็ เดี๋ยวมันคลิปสั้นกันไป แล้วก็ตายเฮ้ยยังมอนอีกเหรอฮะคราวนี้ผมเล่นอีกรอบ มันผมเองอะ ดูนะ คามุย ฮะไม่ได้กินผมหรอกผมไม่วันตายหรอกผมเป็นผลของเจ็ดเทพโจรสลัดเลยนะ มันจะตายง่ายๆกันแล้ว เฮ้ แล้วก็โดดฆ่าตัวตาย ใช่อันนี้ตายของจริง ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ผมรีบบินไปหา ซอใช่ครับผมบินไปหาซอผมอยากจัดการซอ อ่ะ จบการละ ตอนแบบหัวใจเต้น นะ เกือบแล้ว No please dude no please dude oh no โอเค พรุ่งนี้ อย่าลืมลงออตาคนที่อยากมาช่วยผมเล่นก็เข้า Discord ด้านล่างได้เลย <laughs> ตอนนั้นผมก็สอนน่าจะ เจ็ดรู้ไหมทำไมผมมาทำไมไม่บอกว่าเสียดายคูณสองล่ะดูคูณสองสิครับ ไม่เหนือนาทีเลยคนหนึ่งคนใช้เวลาทำตั้งประมาณ2 นาทีกว่าเลยนะ ก็ไม่ใช่ผลโลเกมก็ยากอยู่ละ ขอมุ่งหน้าไปตีสองครับ ซอเกิดอยู่ว้าวผมอยู่ในเซิร์ฟวีคนเดียวเนี่ยเจ๋งไปเลย มาซุ่มบดก่อน จริงๆเห็นเรื่องผมรถเนี่ยผมไปตีซอมาไม่ ขอคูณสองคูณ ลุงจะให้ผมรัวเลยใช่ปะ ถ้าผมบอกเลยครับนี่ผมไม่ได้คูณสองผมจะฆ่าลุงในชีวิตจริงผมขอโทษครับ ว้าวถ้าลุงให้เงินผมอีกรอบแล้วไม่ได้คูณสองผมจะฆ่าลุงจริงๆแล้วนะ ว้าวเหมือนลุงเขาได้ยินผมลุงแกให้XP คูณสองมาผมได้ทันที ขออีกสวยลุงสวย มาขออีกรอบลุงถ้าลุงให้ผมอีกรอบผมจะชอบลุงโอเค ลุงผมไม่ได้จนนะ ได้ลาดีเซ็ต character กับเกาะเอาหน่อยนี้ โอเคกลับก่อนแล้วล่ะ มันคือวิชา มาถึงก่อนละ คาย ใช่ธรรมดาของผมเวลาค้าง ใช้เข้าคุมเพื่อลดความหล่อเท่
เขาก็พูดแล้วเขาเคย
และใช้ปืนลาก
เขาสองคนกับเตี้ยเนี่ยเดือนหนึ่ง4,000
ถ้ามีเสียง เสียงอะไรไม่ว่าจะเป็นเสียง อะไรแล้วแต่เสียงรบกวนท่านผู้ชมที่ไม่ค่อยสบายหูก็ผมก็ขอโทษด้วยนะ ผมจะเสียงดังทำไม มา ช่วงนี้ผมจะตัดน้อยหน่อยนะผมอยากให้คลิปมัน20 นาทีขึ้นนะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะเงียบมีอะไรช่วงนี้อ่ะ ยังไม่ได้พูดครับก็ตายอีกแล้วลงทะเลไปเลยแค่ผมไปละ ไม่ได้ไปไหนมาฟาร์มเฉยๆ แล้วแต่งี้แม่ช่วงนี้นะครับตอนนี้ผมเจ็บคอ อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมเข้าที่ ด้านล่างที่คลิปฉันด้วยนะ แล้วก็ตาย <sighs> ตายไปประจำอะ แล้วก็เดินเป็นไมเคิลแจ็คสันผมขอโทษครับ ก็เดินไวอยู่นะ นี่ปลาคุณนายระยะไกล เทปะเทปะ อ่ะฮะอ่ะฮะ ตอนนี้แหลกมากเลย ผมไปเปลี่ยน หน้าจอโทรศัพท์มานะทุกคนจะสังเกตว่า มันสามารถใส่ได้หลายช่องนั่นแหละทุกคนผมไปปรับมา คือบอกเลย part หน้าผมว่าผมได้จะฟาร์มถึงเลเวล ผมให้ทุกคนเดาเองละกันว่า part ต่อไปผมจะฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ผมจะล่าอะไร ผมจะได้ดาบอะไรแฮ่คอมเมนต์มานะครับผมอยากรู้จริงๆเลย เราไปพรุ่งนี้ออสตาเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในนั้น ก็คอมเมนต์ไว้ก่อน ถ้าคำตอบใครโดนใจผมนี่บอกเลย เอาไปเลย M150 ไม่ใช่ละ มันไม่เกี่ยวครับ ถ้า กิโกโมเลีย แป๊บนึงนะทุกคนสำหรับคนที่ดูวันพีซมาถึงเกาะชิเลอร์บาร์ก โมเลียนี่มันเคยใช้ท่าบินเงาวะ ผมจำได้ชื่อตอนมันอยู่ว่าทิเลอร์บาร์ก ใช่ก็แค่นั้นแหละ มันจะฟันเจ็บจริงๆ ว่าแต่ skill แรกนี่ เกโกโมเลียเคยใช้หรือเปล่า skill 2ด้วย skill 2น่าเคยใช้อยู่นะ ดีๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยใช้หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เกม Blox Fruits เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้มันติดลิขสิทธิ์เพราะว่าน่าจะเอาถ้าแบบมาดัดแปลงเองมั้ง ผมจะบอกไม่ได้สิว่าเกโกโมเลียเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด ผมขอเรียกว่าอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดละกัน เกโกโมเลียตอนนี้ไม่ใช่เจ็ดเทพโจรสลัดแล้วนะครับ เขาที่ ไม่รู้ โอ้ my gosh ว้าวดิขอโทษในภัยเสียงดังนะครับ ที่คนไม่ชอบเสียงดังก็พอพูดได้ นะครับ ผมบอกเลย ตอนนี้19นาทีใช่ปะ และดูเวลผมสิ 1,900 แล้ว ผมให้ทุกคนเลือกนะครับ ว่าจะเอาภาพแบบมันๆแบบมันจุติกระโดดขี่เป็ดหรือว่าจะเอาแบบ ช้าๆแบบ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่แบบ เอาเงาสงบสงบเท่าไหร่หรือว่าจะเอาแบบ ทุกภาพแบบ โคตรมันกระโดดขี่เป็ดขนาดเป็ดยังร้องจุกรู จุกรู เป็ดยังบอกว่าช่วยด้วยเอาไงทุกคนคอมเมนต์มา1 2 3ภาพโคตรมันก็สุดติ่ง ภาคเบาๆสงบเงียบ ภาคโคตรมันกระโดดขี่เป็ดขนาดเป็ดยังร้องจะก็โหย มันเหมือนเดิมนะพี่เฮ้ยเหมือนเดิมเชื่อพี่ดิเหมือนเดิม <laughs> โอ้ โหโอ้ยไปถึงเรื่องผมน้อยเหรอโอ้ยผมนี่ชอบจริงๆเลย เหนือธรรมชาติเนี่ยผมชอบจริงๆเลยในเกม Blox Fruits เนี่ย ผมให้ทุกคนเดานะครับว่า EP ต่อไปเด้งได้ด้วย EP ต่อไปใน All Star ผมเนี่ย ผมจะรีวิวตัวอะไร ถ้าคนอยู่ใน Discord ผมทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะ พรุ่งนี้ผมจะรีวิว5ตัว7วะเอ้ยไม่ใช่7อะไร7มันใส่ได้แค่6ตัว หรือว่า4วะ ที่รู้ๆมี6ดาว2ตัว Nice เสียงอะไรวะ Another one นี่ another one you see that you see that dude another one นะ yeah ตอนนี้ก็ไกลแล้วอย่า ว้าวคลิปยาว21นาที น่าจริงๆผมไม่เคยทำคลิปนานแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ปกติคลิปผมเท่าไหร่5นาที6นาที7นาทีเยอะสุดก็คือ10นาที ตอนนี้21นาทีว้าว ช่องผมเริ่มพัฒนา มา ผมขอโทษครับ คือตอนที่ผมฟาร์ม ก็ ไม่มีคนเข้าเซิร์ฟมาเลย ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมอยู่ในเซิร์ฟวีหรือเปล่า ผมก็กดเข้าเซิร์ฟธรรมดานะ แต่มันกลับมาอยู่ในเซิร์ฟวีเฉยเลย คือคนก็เยอะนะ แต่คนเขาพยายามทยอยทยอยออกไป แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผม <sighs> ก็24หรือ12ชั่วโมงใน Blox Fruits เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาฟาร์มวิชาอะไร เวลาดิ เออ ใช่ ฟาร์มนานมากนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye.